ดีครับพี่น้อง อุ้ยคลิปนี้ก็พากันมาค่ำเด้พี่น้อง ทีมงานก็หัวก็เลิกงาน ก็เลยพากันมาลองทางอันหม้องสะพานใหม่แหมพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดสะพานข้ามน้ำซี น้ำท่วมสะพานนี่ นี่ห้องเขาเจ้าเฮ็ดสะพานหม้องพัก น้ำท่วมเด้บัดทีนี้แบบมันลดก็เลยพากันมา สงสัยสิมาเป็นคนแรกแล้ว เลยมาเบิ่งว่าอั่นแม่นสิยกสะดุ้งได้บ่นะพี่น้อง อันสะดุ้งเอามากะสองเส้นกับแปดศอกพี่น้อง แต่ว่าทีมงานยกถาดละพู้นอยู่ สองเส้นกับแปดศอก พากันมาเลาะเบิ่งก็เลยเลือกเอาหม้องนี้เนาะ ที่จริงมันมีหม้องให้ยกหลายแหละแต่บ่รู้จักสิยกหม้องใด เพราะว่านี่เพิ่งเพิ่งมา น้ำก็เพิ่งลง ลองมาอั่นซุ่มมานั่นเบิ่งพี่น้อง เพื่อสิได้หม้องหมายดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ โอเคครับ เว้าโดนแล้ว ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องทีมงานยกถาดแล้วครับ เขาแน่บ่เขาแน่อยู่บ่
เข้าอยู่
เขาอยู่ว่าซั่นทีมงานว่า
ตัวละตัวสองตัวอยู่
มาสองสองตัวคนเด้เอาคือโลนจั่งซั้นโอ้ก็ญ้อนว่าล่ะเนาะสองเส้นเนาะพี่น้อง
อุ๊ย
ถ่ายยาวเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วเดี๋ยวนี้พากันมาค่ำหลาย ด่างสองเส้นสิเอาปลาอยู่บ่น้อ ส่วนมากมีแต่ปลาน้อยว่าซั่นว่า
มีแต่ปลาน้อยพี่น้อง
อืม
มันนั่น มันบกเร็วปลาไปทางไหนเบิด
บวกเร็วก็ดีได้ล่ะเราสิได้มีหม้องมาหายกสะดุ้ง <laughs>
ก็บ่ดีแหล้วปลามันก็เสียเบิด
ปลามันก็ลงวังเบิดบ่
อืม ปลามันก็เสียเบิด หึหึหึ
นั่นอุ๊ยปลากดปลาหยังนั่นปลาหยังนั่น
ปลากะแยง
ปลากระแยงอุ๊ยอุ๊ยหลุดหลุดหมุนอย่างเดียวเลยปลากระแยง ปลากระแยงอุ๊ยเป็นแต่นั่นคือบ่เอานี่ทวนเอา โอ้โอเคเลยพี่น้องได้ปลาเนื้ออ่อน แล้วเขาเจ้าใส่อิหยังล่ะนั่น
ใส่ด่าง
ใส่หรือหยาม
เอากะเทิงยามอะ
ว่ามันไอ้ต้อยจ้อยบ่ล่ะ เขาเจ้าเขาเจ้าเอาไปมาคนรู้จักกันไอ้ต้อย อ้ยปลาแก้ว
อืมุปลาแก้ว
ขาวเวอะขาวเวินพี่น้อง เอาสะดุ้งอันที่มายกเอาปลาแก้วบ่ สะดุ้งด้ายเราแหม ตรงกลางเส้นหนึ่งขอบเส้นเคิงแหม อุ้ยพู้นพู้นพู้น ที่จริงอยู่นิ่งๆมันก็มานะนี่เราต้องอยู่นิ่งๆ ปลากดสิแล่นพร้อมแล้วนี่เบิ่งไปเบิ่งมานี่
อืม
อืม
อุ้ย
เข้าละมั้งนี่นะ
อยู่ตรงเก่าเถอะวะ
เข้าละมั้งนี่ นั่นเห็นบ่ ปลาหยังล่ะนะ กุยลาม
ปลาคุยล่าม
แต่ว่าปลากดยังบ่ทันได้เห็นอยู่พี่น้อง
มาเขาจากหมู่เนี่ยนะ
ปลาหยังปลากดบ่
บ่
กุยลาม
ปลานี่ล่ะ เฮ้เฮ้พี่น้องเบิ่งได้หยัง บ่รู้จักสิไปตึกหม้องใดพี่น้อง
เออ เราก็จั่งเลาะไปเรื่อยเรื่อย
วนอยู่
น้ำมันลงเร็วมันก็บ่รู้หม้องนั่น หนองเต่าเป็นจั่งใดคะหนองเต่า
น้องเต้าเขาบ่มีน้ำแล้วล่ะ คิดว่า อืม
อืม มีแต่ปลาแก้ว
แต่ปลาแก้ว แต่สวดๆอยู่
สะดุ้งมันแกบบ่นี่
แซ่บอยู่
มันต้องแกบแกบเดะจั่งสิได้ปลากดปลากะแยง ปลาเสี่ยมพวกปลาเนื้ออ่อน
แซ่บอยู่ เอ้า ปลาคืออยู่ขอบขอบพี่น้อง
มาแล้ว
เราคือยกอยู่กลางนั่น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 
เข้าเดะนี่นั่นเห็นบ่บอกแล้วว่าปลาเข้า
พี่น้องอุ้ย
พู้นน่ะพี่น้องเป็นฝูงเลย
สามตัว
ปลาอีแป้ง ปลาเลนไฟ แป้งสองเลนไฟหนึ่ง แต่ว่าที่แรกคิดว่าปลาเนื้ออ่อนบ่แม่นพี่น้อง
ทำเร็วครับ ปลาเนื้ออ่อนเป็นตาแล่นอยู่แต่ว่าหม้องนี้
อันดับแรกเราไปยกเอาหม้องนั้นซะก่อน
แล่น
<laughs> ปลาหลดหลายคักซะเว้ย เหลียวเห็นฮอดปลาหลดแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่
โอ้ย สะดุ้งเส้นหาก็บ่ได้เอามานำ
หึ หึ หึ
อุ๊ย ออกเหรอ
ซิวอ้าว ปลาหยังออก
ซิวอ้าวบ่รู้เห็นแต่หางก็สิซิวอ้าวนี่ล่ะมั้งโอ้ย อยากกินกี้ข้าวแนะนำแล้ว มันไปกิน คืออยู่เดะหึ
หึ
แดงหนึ่งสองสาม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่นหยังอะ กระสูบพี่น้อง กระสูด กระสูบจุด โอเคเลย ดงเดงดงเดง เอาไปใส่แล้วกระสูบ โอ้พู้นเดะ
อันเดะ
ว่าปลากระสูบเสีย เอาไปให้ยายเลาเฮ็ดปลาแดก มีสองอย่าง ยายเลาไปเฮ็ดปลาแดกกับขายเท่านั้นล่ะ
เสียงหยัง
เจ้านกกระปูด
เอี๊ยกเอี๊ยก
เอียกเอียกเสียงเครื่อง
เอาบ่ อุ๊ย
โดดออกนะ
โอ้ พี่น้อง
โดดออกนะ
บ่ มันบ้อน มันบ๊วยอยู่ข้างข้างสะดุ้ง มันกำลังสิเข้ามา ตัวบักใหญ่
ปลาตะเพียนแน่ๆเลย ปลาอีแปงคือเข้าดีแท้วะ ไคแน่เนาะบ่ค่อยล่ม
อืม ยามมื้อแลงบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ยามมื้อวันนี่แหม บ่ไหวบ่ไหว
มันก็อาจสิเซาลมแล้วมั้งบ่มีหยังมีหยังอู้ยพู้นพู้นพู้น
ไส
เลยเครื่องโม่อันนี้ไปนะ
มันอยู่ตื้นบ่ปลา
ปลาสูตรมันแล่นไล่ปลาน้อยมาพี่มาพี่
อืม
เว้าถึงมันก็ดีเนาะเข้าสู่บาทอื้อแม่นหยังเนาะบัดนี้
หึ หึ
หมูทอกพี่ชอบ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 พี่น้องชอบ
หมูทอด อู้ตัวงามแท้
พี่น้องชอบหมูทอก
ตัวเหลืองอุยหุ่ยเลย
ผมชอบหมูทอกพี่น้องผมเป็นคนมักกินปลาหมูทอก <laughs> บ่แม่นมักจั่งซั้นเดะมักกินเด้พี่น้องหมูทอกปิ้งกินให้มันยาวยาวโอ้
อุ้ย อ่า
แม่นหยังโดดโอ้โด
โอ้
สองตัวเลยอะ
โอ้ ย บ่เหลือเลยพี่น้อง
<laughs> โอ้พี่น้องตื่นเป็นตื่นถืกขามันเหรอจั่งใดมันถูกตำขาสะดุ้งบ่รึจั่งใดมันคือโดดมันคือรู้จักวะโอ้ปลานี่เร็วอีหลีเดะซุนนิดซนหน่อยโดดโด่งเด่งโด่งเด่งโลดเดะ
หือหือ
แม่นหยังอีกล่ะ อืมไล่กินอยู่คอกปลาสูตรคือหลายแท้ปีนี้แหมมาแต่ไสวะออกแม่แพร่พันธุ์มาแต่ไสบุปลาสูตรหลายคักหือ
ใส่เลย
หือ
อุ้ย
นี่โอ๊ยตองเอาอยู่ติเอาบ่เอาก็เอาเด้อคันบ่เอาก็ไปคันบ่เอาก็ปล่อยคันเอาก็ไปให้ยายเท่านั้นพี่น้อง
ปลาตอง บ่ดอกพี่น้อง มันน้อย มัน มันไซซ์น้อยให้มันใหญ่ซะ <laughs>
อืมปล่อยคันเอาไปก็ไปให้ยายยายก็สิลาบปลาตอง
โอ้ย ลาบบ่ได้ดอกน้อย
พู้นๆเดี๋ยวลงไปทางหลังพู้นมันลอยไปพู้นเออไปแล้วพี่น้องปลาตองน้อยปล่อยไปขยายพันธุ์ซะมันพื้นเขาบ่เหลือเดะ
ปืนเขาเอาไปตาก
เรานี่ทีมงานใจดีบู๊ย
เขาเอาไปตากแห้งเสยแหล้ว
อ๋อ ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็เอิ้นแม่มันมาตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าอู้ยอืม
ทันได้ได้ปลาตองใหญ่เที่ยอยู่ปีนี้พี่น้อง
โอ้ยอย่ามาเถาะสะดุ้งขาดเบิด
บ่ขาด อันที่มันตำสะดุ้งเราคือสะดุ้งบางอันนั้น
ตำอิหยังมันโดดแปะเอาคราวเดียวคั่วไปจ้อย
อืม
เอ้ยไปสันจับปูเออเว้าแล้วก็ได้ไปลองไปเบิ่งไปโอ้ยไปบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้มื้ออื่นพี่น้องเดี๋ยวสิไปสันจับปูให้เบิ่งอยู่ดอกอุ๊ย
ปลาตองใหญ่แท้
อุ๊ย แม่มันบ่มาพี่
อืม อันนั้นของใหญ่แท้นั่น อือ โอ้ย อิหยังล่ะ
เอาได้เสย
เอ้าได้เสยพี่น้อง
ได้ปลากดเสย
ได้ปลากด
ว่ามันอิหยังแท้ๆปลากดแถมยังคานี่แค่ต้นบ่ออกก่อนนะคาหินหรือเปล่าเมื่อกี้
อืม ใช่
เหลือปลากดให้ตัวหนึ่งเสย
แสดงว่ามื้อแลงปลาเสี่ยมสิขึ้นอยู่หม้องนี้
พูนเราไป
แน่นอน
หม้องพู้นเดี๋ยวสิพายกเบิดคืนโอ้บ่บ่บ่เบิดคืนดอกจั่งฮอดแลงหลายแท้หม้องหั้นน่ะคือสิเปลี่ยนสะดุ้งจักคราวอยู่ปลาหลายคักแหมเว้าถึงแหม
เปลี่ยนอิหยัง
ไปคัดสรรเอาตัวใหญ่ติ
เปลี่ยนมันก็บ่มีให้เปลี่ยน มันบ่มีเซ็นหา
อันดำดำอะไรซั่นบ่ได้บ่
โอ้ย อันนั้นก็สะดุ้งปลาแก้วเนาะ คนละอย่าง
อืม
หึ
แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะโอ้ยโพงพางโพงพางปลาเล่นไฟก็หลายเพราะปลาเล่นไฟ
มันหั้นบ่มีตัวใหญ่เนาะ
อืมมีแต่ไซส์มินิพี่น้อง
ใช่ ตัวใหญ่ใหญ่บ่แล่นมาเลย
แม่นหยังล่ะ
แต่ง
ปลาอีแป้งคันมันยกนี่พี่น้องเต็มของแท้ๆเข้าเรื่อยๆเข้าตลอดเข้าเรื่อยๆแต่ว่าแฮ่งบ่ค่อยโพงพางแบบว่าเป็นฝูงเป็นหยังซี้นะ
อืม
เข้าเรื่อยๆประปราย อืม อืม แต่มันบ่อนใกล้คักเนาะ
เออ ข้อยบ่มาพี้
มันก็เห็นน้ำกระเพื่อมติงมันก็บ่มาใกล้เนาะ
บ่แม่นปลากดขึ้นนำอั่นป่าอยู่หม้องสะพานน่ะ บ้านหนองแก้งน่ะ คือเราไปสิมื้อปีนั้นแหม
ขึ้นอยู่นำจั่งใด
นำเหง้าไม้น่ะ
มันต้องลงกว่านี้ เอ้า แม่นหยังปลาจอกอะไรนั่น ปลาจอกน้อย
บ่มีหยังตื่นเต้นเลย
เอ้า พ่อใหญ่เลามาแต่ไส บ่มีตื่นเต้นแต่ว่าได้เรื่อยเรื่อยอยู่ นั่นแหมพ่อใหญ่เลามาไสน่ะ
อ๋อ เลาก็สิมาใส่หยังเลาล่ะเนาะ
โอ้ เลามาใส่แม่นบ่
ใส่เบ็ดใส่หยัง
โอ้ เลามายาม อิหยังหั้น เขาเอิ้นอิหยังหั้น
ได้ปลาใหญ่
อิหยังเขาเอิ้นอิหยังหั้น
ด่าง
ด่างอิหยังคือเป็นจั่งซั้น มันสิได้อิหยังเข้าล่ะ
เอ้า เขาเจ้าได้ปลาบึกก็ด่างซุมนี้
จำ จำจั่งซั้นล่ะติ ปลาหยัง ปลากะแยง มาแล้วพี่น้องปลากะแยงมาอีกแล้ว
ปลากะแยง
เขาเจ้าคือสิบ่มักปลาน้อยคือเราดอกติ
บ่กินดอก น้อยน้อยแน่แน่คือเรา
อืม
เอ้า พี่น้อง ก็ส่ำมาสิเอายากแท้
ค่าเหงียงมันเนาะ
เจ้าได้เขาเจ้าก็ได้แต่ตัวใหญ่ใหญ่
เขาเจ้าหาขายเนาะ เน้นขายเนาะ บ่ได้เน้นหากินเดะจั่งซั้น เอ้า
เอ้า แม่นหยังล่ะ
เหลียวไปดำคะเลยตกใจ <laughs> มาแต่ไส ทองดำ
นั่งเฝ้า
หันไปตกใจเบิดว่ามันฤาษี ฤาษีดัดตน อุ๊ย อุ๊ย คือหลายแท้
เอาเอาเอา ปลามันอยู่ตื้นตั่วหนิพี่น้อง
ปลากุ่มหรือปลาหยังหั้น
ปลากุ่มน้อย
เบิ่งเบิ่งก็คือจั่งปลาสร้อยดอกพ้อง
เอ้ย เจ้าของน่ะตึก เลิกอยู่บักโดนหนึ่ง
หมานบ่ครับ อ๋อก็มาใส่
<laughs>
<laughs> โอ๊ย
ฮะ
อยู่ใกล้ๆคนหนึ่งตัวนี้
อืม ว่า เอ้า ปลามันอยู่ตื้นตื้นตั่วหนิ <laughs> ติดติดแต่หม้องลึกลึก บ่แม่นแล่นอยู่นำหมู่นี้บ่หนิ
อืมบอกไป
นั่นเดะ
อิหยัง
ด่างแล้ว
อิหยังคือสิใส่อยู่จั่งซั้นบ่แม่นเลาเอาอิหยังใส่ไว้เดะ
พู้น
อุ๊ยมาแล้วปลาตองใหญ่
อิหยังแล่นไวไว เห็นอยู่บ่
อิหยัง
เออ แล่นไวบัด
โอ้เลาสิใส่นี่หนาวคือหนาวแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ก็หนาวเป็นธรรมดา
เอ้าคือบ่เข้าจักเที่ยมันตื่นพ่อใหญ่นี่
อืม มันตื่นเพิ่น เซย แสดงว่ามันมาท่าเจ้าของเลย
ผู้ใดล่ะ
นี่ล่ะ
โอ๊ยเว้าไปเลย
อืม ทิ้งหมาไว้สามตัว
ป๊าดรุ่นนั้นมันสิบ่ตัวละเป็นโลพู้นแหล้วนะ
บ่แม่นโล ยี่สิบโลเขาเจ้าก็ได้
แปดโล นี่ไซส์ใหญ่เนาะ
อืม ก็ซุมไซส์แบบใหญ่เลย
ปลาเซาแล่นแล้วบ่สิแม่นเดะเนาะเข้าเรื่อยเรื่อยแต่บ่โผงผางพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังให้ตื่นเต้นเลย
หนาวหลาย
ให้ยายเลาจี้ข้าวให้กินคาบของเอ้ยพู้นน้ำลงมีแต่คนหาปลาเด้อคนบ่ได้หาปลาน้ำขึ้นเด้อคนหาปลาน้ำลงเด้อพี่น้อง
เจ้าหาปลาใหญ่เนาะ พาพี่น้องซะมันบ่แล่น
จักหน่อยไปเบิ่งอีกจักบาทสองบาทก่อนเด้อ บ่แล่นแล้วมันตื่นเพิ่น นี่เพิ่นไปแล้วก็สิแล่นตั่วบัดนี้
โอ๊ย
ลมติ
มันลง
หนาวปานนี้ผู้ใดเขาสิอยากถูกน้ำเนาะ <laughs> คนหาปลาก็หย่อนขาลงซื่อซื่อเดะ เขาเจ้าบ่ให้ <laughs> เขาเจ้าบ่ยอมลงน้ำ
อ๋อ
เอ้า คือเป็นขุ่นเอ้อเล้อจั่งซั้น
โอ้ มันบ่มีหยัง ลาพี่น้องจ้ะ มันบ่มี
บ่ค่อยมีแม่นบ่
เออ
เอาอีกจักบาทซั้นเอ้า
อยากให้เพิ่นลมเบิ่ง ลมเบิ่งแล้งอิหยัง
<laughs> มันบ่เข้าพี่น้อง โอ๊ย ขอโทษขออภัยเด้อ ทีมงานก็บอกให้ลาล่ะ เพราะว่าปลามันบ่เข้ายกสองสามบาทแล้วบ่เข้าจักเที่ยเลยพี่น้อง สิได้ไปใหม่ อุ๊ย แม่นหยังล่ะ เสียงหยัง
อ๋อ
เออ สิได้ไปหมายใหม่เด้อบัดนี้ เอ้า พู้นล่ะ มื้ออื่นพู้นล่ะ มื้อหน้าพู้นล่ะพี่น้อง อันนี้มันก็ค่ำแล้วจักสิไปหมายใดล่ะ เอ้า โอ้ โอ้ โอ้
หูทอก
หมูทอก พี่น้องเห็นบ่คันสิลาแล้วมาโลดเดะหมูทอกนั่น สีมันคืองามแท้
อืม
โอ๊ย เอาลาด้วยหมูทอกนี่ล่ะพี่น้องเอ๊ย ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มันก็หมายใหม่นำอะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ปานใดเดะพี่น้อง บ่ค่อยเข้า แต่ว่าก่อนที่เพิ่นสิมาใส่นี่ก็เข้าเรื่อยเรื่อยอยู่ พอเพิ่นมาใส่คือจั่งแบบว่าเพิ่นกวนน้ำเมื่อกี้นะ ปลาก็แล่นหนี เพิ่งมาได้ตอนปิดเมื่อกี้นี่ได้หมูทอกพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ถ้าเบิ่งสุดท้ายหาเที่ยได้หมูทอกนำกันอีกพี่น้อง ลุ้นหมูทอก
อุ๊ย
เอาโดดออกอีกแล้ว
โอ๊ย โดดออกแล้ว
น่ะเห็นบ่พอเพิ่นไปมันก็มาเข้าเดะล่ะพี่น้อง พู้นน่ะหอยโตนต้านเต็มอยู่
อยู่ข้างนอกเบิด
โอ้ย หลุดเบิดเลย
มันอยู่ข้างนอกเบิด
หลุดเบิดเลยพี่น้องห้าตัว เพราะว่ามันติดอยู่ข้างนอกว่าซั้นว่า โอเค